ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จัดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีผลการประชุมของศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจของโควิดเนี่ยนะฮะก็จะเป็นศูนย์ที่ผลิตนโยบายต่างๆออกมาเพื่อกระตุ้นทำให้ตัวเครื่องจักรทางเศรษฐกิจในตัวต่างๆฟันเฟืองต่างๆเนี่ยมันหมุนนะฮะล่าสุดนั้นก็มีมติออกมาเป็นมติที่นอกเหนือจากจะช่วยให้เศรษฐกิจมันหมุนแล้วก็ยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติด้วยว่าในเรื่องของรถฮะโครงการนี้ชื่อว่ารถแลกแจกแถมปกติแล้วจะลดคือลดราคาแต่นี่คือรถคือรถยนต์ของท่านนั่นแหละครับรถเก่าเอามาแลกรถใหม่แล้วจะได้สิทธิพิเศษด้วยอ้าวเราไปดูกันก่อนครับจำนวนรถนั้นมีสักกี่คันกันดูสถิติก่อนครับคุณผู้ชมครับรถจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกผมย้อนกลับไปปี 53 52 51 เพราะเงื่อนไขสำคัญคืออะไรฮะรถที่เอามาแลกนั้นต้องเป็นรถเก่าอายุ 10 ปีขึ้นไปเอาใครก็ตามที่บ้านมีรถยนต์คันเก่านะฮะแล้วอยากจะแลกขายรถยนต์คันใหม่เดี๋ยวจะบอกสิทธิพิเศษอันนี้ดูจำนวนกันก่อนปี 53 460,000 กว่าคันนะฮะอันนี้คือรถยนต์ส่วนบุคคลรถซีดานปกติทั่วไป ต่อไปก็คือช่องต่อไปรถยนต์ส่วนบุคคลเกิน7คนขึ้นไป 23,000 กว่าคันรถบรรทุกก็เยอะเหมือนกันนะฮะ 260,000 กว่าคันปี 52 นะ 309,000 16,000 200,000 กับอีก 6,000 อันนี้คือรถส่วนบุคคล 7 คนเกิน 7 คนและรถบรรทุกนะฮะปี 51 กรุณาอ่านตัวเลขกันเอาเองตรงช่วงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวคราวนี้มาดูฮะสิทธิพิเศษที่ว่าคืออะไรเอาหลายคนหูผึ่งแล้วนะครับเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนนั้นตอนนี้ขับรถที่เก่ากว่า 10 ปีมีอยู่ฮะ สิทธิพิเศษเป็นแบบนี้ครับ ถ้าคุณเข้าร่วมโครงการนี้ค่ายรถยนต์นั้นจะสนับสนุนและมอบส่วนลดให้กับคุณอีก 2% ซื้อรถคันใหม่ได้ส่วนลด 2% แล้วเขาจะออกค่ากำจัดซาก 1% ของรถเก่าที่คุณเอาไปแลกอันนี้เอกชนจะเป็นคนรองรับให้หมายความว่าท่านนั้นจะได้ส่วนลดจากการซื้อรถใหม่ โดยเอารถเก่าไปแลกอันนี้คือข้อแม้นะฮะนอกเหนือจากนั้นครับอันนี้สำคัญนะฮะ เขาจะ คิดค่าใช้จ่ายของรถ ที่ท่านซื้อบอกก่อนครับว่ารถใหม่ที่ท่านซื้อคือเอารถเก่าไปแลกต้องเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงาน2แบบด้วยกันคือพลังงานแบบไฮบริดน้ำมัน บวกไฟฟ้าหรือไม่ก็รถไฟฟ้า 100% ไปเลยถ้าเป็นรถน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันดีเซลเขาไม่ให้เข้าร่วมนะฮะดังนั้นถ้าท่านคิดจะเปลี่ยนท่านต้องเปลี่ยนแบบนี้คือเอารถเก่าของท่านไปเปลี่ยนเป็นรถไฮบริด หรือว่ารถไฟฟ้าคือรถยนต์ไฟฟ้า แล้วจากนั้นท่านซื้อเท่าไหร่ก็ตามท่านสามารถเอาไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 3% ของราคารถใหม่ แต่ไม่เกิน 100,000 บาท คล้ายๆกับเวลาคุณซื้อบ้านกู้บ้านแบบนี้แล้วท้ายปีคุณลดหย่อนได้ดอกเบี้ยบ้านน่ะแต่ไม่ว่าคุณจะผ่อนบ้านเยอะขนาดไหนก็ตามดอกเบี้ยจะสูงขนาดไหนก็ตามเพดานสูงสุดเขาไม่ให้เกิน 100,000 บาทเท่านั้นอันนี้คือสิทธิพิเศษที่ท่านจะได้เอาคราวนี้ครับคุณผู้ชมครับเราไปดูระบบนิเวศสภาพแวดล้อมก่อนว่าสิ่งที่ควรจะเป็นควรจะเกิดขึ้นก่อนที่จะประกาศใช้นโยบายนี้เนี่ยคืออะไรทางรัฐนั้นจะต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนให้เกิดกิจการการกำจัดซากรถเก่าเพราะถ้าคนเข้าร่วมกันมากเนี่ยรถเก่ามากมายมหาศาลถามว่าต้องทำอย่างไร กับซากรถเก่าเหล่านั้น กระทรวงคมนาคมเองต้องประสานเชื่อมโยงกรมการขนส่งทางบกหน่วยงานในสังกัดของท่านเชื่อมโยงข้อมูลเรื่องทะเบียนว่าถ้ารถเก่าถูกเอาไปทำเป็นซากรถแล้วเนี่ยทะเบียนนั้นก็ต้องถูกทำลายไปด้วยไม่เช่นนั้นทะเบียนอาจจะถูกเอาไปกระทำการอย่างอื่นที่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย และรถที่เข้าเงื่อนไขผมบอกแล้วครับรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว10 ถึง 12 ปีเท่านั้น10 ถึง 12 ปีเท่านั้นเบื้องต้นเนี่ยถ้าโครงการนี้เริ่มเมื่อไหร่เขาจะมีโครงการนำร่องคือเอารถแสนคันก่อน แสนคันก่อนจำได้ไหมฮะผมบอกคุณผู้ชมไปว่าปีปีหนึ่งเนี่ยคนไทยซื้อรถกันเยอะ นะคือแค่ตัวรถยนต์นั่ง7คนธรรมดาคุณก็ซื้อกัน400,000 กว่าคันแล้วอ่ะแต่ถ้ามีโครงการปั๊บจะนำร่องบอกก่อนนะฮะยังไม่เกิดนะใครก็ตามมีรถเก่าตอนนี้จอดอยู่ที่บ้านก่อนนะครับโครงการนี้ยังไม่เริ่มนะฮะเป็นโครงการที่เขาเพิ่งปล่อยแนวความคิดออกมาแล้วตอนนี้กำลังทำการคิดคำนวณอยู่ว่าเอ๊ะมันจะไปกระทบอะไรบ้างแต่เบื้องต้นเนี่ยภาครถยนต์ธุรกิจคือภาคธุรกิจที่เขาขายรถยนต์เนี่ยเขาเห็นด้วยกับมาตรการนี้แล้วพร้อมจะเข้าร่วมเนื่องจากยอดเนี่ยตกนะฮะปี2ปีที่ผ่านมายอดขายรถยนต์นั้นตกแต่มากไปกว่านั้น ไม่ว่าสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หากท่านมีมาตรการที่จะให้คนนั้น ซื้อรถยนต์ไฮบริดหรือว่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอย่าลืมนะฮะสิ่งสำคัญคือสาธารณูปโภคที่จะอำนวยความสะดวกให้กับรถยนต์เหล่านั้น เหมือนกับ ถ้าย้อนกลับไปสัก60 ปี 70 ปีก่อน มาสนับสนุนให้คนซื้อรถยนต์แต่ว่าขับไปไม่มีปั๊มเลยสักปั๊มน่ะใครมันจะไปซื้อเช่นเดียวกันฮะขับรถยนต์ไฟฟ้า สมมติขับไปเชียงใหม่ไม่มีปั๊มเลยสักปั๊มอัดไฟฟ้าไม่ได้เลย มันก็ไม่อยากซื้อนะ ก่อนจะสนับสนุนให้คนนั้นซื้อรถยนต์ไฟฟ้าต้องทำให้ระบบทุกอย่างที่สนับสนุนให้รถยนต์ไฟฟ้ามันวิ่งไปได้อะมันสมบูรณ์แบบซะก่อนด้วยอ้าวอย่าลืมสรุปสุดท้ายรถแลกแจกแถมเป็นโครงการที่โยนลงมาตรงกลางตอนนี้ กำลังจะตัดสินใจว่าจะใช้ในปีหน้าหรือไม่อย่างไร ไว้ปีหน้าฟ้าใหม่ถ้าใช้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันต่อ นี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ
มันเหมือน
ปัญหาคลาสสิกไก่กับไข่
ใช
เอ่ ใช่ฮะ
ใช่ แต่ว่าทางด้านของโครงข่ายเนี่ยเขาก็พยาย
เขาพยายาม
เขาพยายามอยู่
าม
อยู่
พยายามอยู่พยายามอยู่
ที่จะทำอยู่เหมือนกัน
ใช่
ครับ
เพราะรู้ว่านี่มันเป็นแนวโน้มมันเป็นเทรนด์อนาคต
มันเป็นแนวโน้มของโลกเลยนะแล้ว
เนาะ
ใช่ค่ะ
ชาร์จนี่ต้องชาร์จให้เร็วด้วย
ใช่ต้องเป็น fast charge จริงๆนะ
ต้อง
ใช่
แบบไม่ใช่ว่าชาร์จแล้วต้องนั่งรอชั่วโมง
ครับ 5 ชั่วโมง
โอ้ยอย่าง
ครึ่ง
ไม่ได้ในอย่างนี้นะไม่ไหวนะ
นี้ก็ไม่ไหว
ใช่ครับ
แล้วฝากนิดนึงนอกเหนือจากช่วยเหลืออย่างนี้แล้วช่วยเหลือคนที่ต้องผ่อนรถทุกๆเดือนด้วยกันนะครับ
ครับ
ยังเหลืออีกหลายปีเลยครับไม่ใช่ผมคนเดียวผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคิดเหมือนกัน
ครับ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ